เปิดตัวแล้ว OPPO A เก้าสี่ ใช้ชิป Helio P เก้าสิบห้า ให้จอ AMOLED คมชัดระดับ Full HD+ พร้อมแบต สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์มีชาร์จไว สามสิบ วัตต์ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับว่าตลาดนัดหัวนาอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเปิดนัดเพิ่มแล้วนะครับ คือวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ครับ ขอเชิญแม่ค้าพ่อค้าท่านไหน สนใจพื้นที่ขายของติดต่อทีมงานได้เลยครับสำหรับวันจันทร์ ติดต่อที่คุณเทิดศักดิ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง ส่วนวันพุธและวันศุกร์ติดต่อได้ที่คุณอ้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ หก สาม ครับ ขอบอกก่อนนะครับ มาก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ เปิดตัวแล้ว OPPO A เก้าสี่ ใช้ชิป Helio P เก้าสิบห้า ให้จอ AMOLED คมชัดระดับ Full HD+ พร้อมแบต สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์มีชาร์จไว สามสิบ วัตต์ ล่าสุดทาง OPPO ก็ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นต่อยอด จากตระกูล A Series อย่าง OPPO A เก้าสี่ ซึ่งภาพตัวเครื่องและสเปคต่างๆของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ได้ไปปรากฏบนเว็บไซต์ทางการของ OPPO ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีความหนา เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัม มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียด Full HD+ สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดร้อย พิกเซล มีค่า refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio P เก้าสิบห้า ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย ColorOS สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ถ่ายภาพมุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ และกล้อง monochrome ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ รองรับการใช้งาน สอง ซิมการ์ด มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี มีทั้งหมด สอง สีคือ Fluid Black และ Fantastic Purple ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ VOOC Charge สี่จุดศูนย์ อีกด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลราคาและวันวางจำหน่ายของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เผยออกมานะครับ แต่มีข่าวดีของแฟนชาวไทยครับ เพราะสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A เก้าสี่ ได้ผ่านการรับรองจากกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จึงเป็นการยืนยันได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราอย่างแน่นอนครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ